จับหน่วย จับยอดนะครับเด้อ ตัวนี้นะครับ <coughs> ครับพี่น้อง มันงามนะครับ มันงามอีหลี ยอดของเขามันงามแฮงเดี๋ยวสิให้เบิ่งใกล้ๆนะครับเด้อ กำลังจับยอดจับดอกนะครับนี่ นี่ ทั้งใบทุกอย่างงามเบิดนะครับ เนี่ยเบิ่งใบ เบิ่งเขี้ยของเขานะครับ ชาแมเกาหลีนะครับ ชาแมแปลว่าหยังผมก็บ่รู้หรอกแต่ว่าครับ
เขาพาเอิ้น
สวัสดีนะครับ คลิปสองนะครับ ครับจากต่อจากบักถั่ว ผมพันธุ์ขาวกรอบเฮานะครับ มาเป็น ชาแมนะครับผม ที่เฮา นำมาจากประเทศเกาหลีใต้นะครับผมสมัย สามถึงสี่ ปีคืนหลังนะครับ ที่เฮานำมาแค่ หนึ่งซองเท่านั้นนะครับ เอามาปลูกที่สวนไพฑูรย์เกษตรผสมผสานตอนนี้นะครับ ผมได้ออกแม่แพร่ลูกมา เบิ่งเอาเลยครับ เป็นแนวยาวนะครับ แล้วก็หลายร่องนะครับ แล้วเฮาสิมาอัปเดตให้เบิ่งหลายๆคนนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี เฮานะครับ ที่เคยอยู่เกาหลีก็สิรู้เนาะบักชาแม่คือหยังบักชาแม่มันก็คือ ลูกคล้ายๆบักแตงกวานะครับเด้อ บักแตงไทยเออบักแตงไทยนะครับบ่แม่นบักแตงกวาคล้ายๆแตงไทยนะครับ ผม ลายลักษณะ ต้นใบคล้ายๆกันนะครับ ผมแต่ว่าบักไอ้ไอ้นั่นนะ แตงไทยมันสิใบบ่หยิกหลายปานนี้นะครับเด้อนี่แต่ว่าอันนี้มันหยิกหลาย นะครับ ถ้ามันลักษณะการ ปลูกกะแล้วแต่พี่น้องเฮาเฮาสิขึ้นล้านก็ได้ หรือว่าสิปลูกแบบนี้ก็ได้ หรือสิคลุมผ้ายางก็ได้นะครับ เพื่อว่ากันพวกมอดพวกแมงนะครับ กินในกินหน่วยของเขานะครับนี่คือมาบอกถึงลักษณะของ หน่วยชาแมมันท่านได้เห็นหน่วยดอกพี่น้องแต่ว่า นี่ครับ มันท่านเห็นหน่วยแต่ว่าเดี๋ยว สิบอกลักษณะคือบักแตง แตงไทยนะครับ แต่ว่าแตงไทยมันลูกใหญ่นะครับเด้อลูกใหญ่เห็นบ่ครับ กินลูกสุกที่มันเหลืองแล้วก็หอมนะครับ แต่ว่าชาแม่นี่คือ ลูกสุกจะแข็ง นะครับบ่แม่นว่าอ่อนคือจังแตงไทยเด้ ลูกเขาก็คือลายคือแตงไทยแหละแต่ว่าลูกเล็กนะครับส่ำกำปั้นหรือใหญ่กว่ากำปั้นนะครับ เสร็จแล้วลูกเวลาเขาสุกเขาสิเหลืองสวยงามมากนะครับ เหลืองสวยแล้วก็ กรอบนะครับเนี่ยกรอบมากนะครับจากผู้ใดเคยไปเกาหลีหรือไปเที่ยวอาจจะเห็นเวลาพวกอาจุมานะครับวางไว้นะครับน้ำ นั่นแหละถนนถนนหรือขึ้นห้างก็มีนะครับโดยชาเมนะครับ ในประเทศไทยก็มีนะครับ นะครับ มีคนโทรมาถามผมอยู่เคยเคยปลูกว่าท่านนะครับเราก็อยากได้เพราะว่าเคยกินแล้วมันแซ่บนะครับ สีหวานหน่อยหวานหลายขึ้นอยู่กับการดูแลได้พี่น้องเด้ออันนี้บอกไว้ก่อนนะครับเด้อนั่นแหละแต่สีสันเขาสวยแท้แน่นอนรับประกันเพราะว่ามันเหลืองสวยงามมากนะครับสำหรับชาแม่เฮา นะครับในก็หลายนะครับ มันสุกพอมันสุกมันสีเหลืองแล้วก็แข็ง เฮาต้องปาดหรือว่าแช่เย็นไว้นะครับแห้งแซ่บคักเด้อสำหรับชาแม่เด้อพี่น้องเด้อ เอาละบอกพ่อข่าวเดี๋ยวสิพาเบิ่งต้นของเขานะครับ ตอนนี้เขาออกดอกแล้วเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อนี่กำลังเท้าเคียนะครับเด้อออกดอกเท้าเคียนะครับ จับหน่วยกำลังจับหน่วยแล้วเห็นไหมครับพี่น้อง จับหน่วยนะครับ นี่ ไปนะครับพุ่นนะ ชาแมของเรานะครับ ปลูกนานี่เหมาะมากเพราะว่าอากาศคล้ายคลึงกับเกาหลีนะครับผม นี่ แต่ว่าปลูกได้ตลอดทั้งปีคือกันแหละครับขอให้มีน้ำแต่ว่าถ้าปลูกหน้าหนาว นี่ครับเบิ่งเอา สวยงามนะครับรักษาของเขามันงามอีหลีนะครับเด้อ ทั้งใบทุกอย่างงามเบิดนะครับ เนี่ยเบิ่งใบ เบิ่งเขี้ยของเขานะครับ ชาแมเกาหลีนะครับ นี่ชาแมแปลว่าอย่างผมก็บ่รู้หรอกแต่ว่าเขาพาเอิ้นนะครับเด้อ นั่นแหละ เพราะว่าอยู่เกาหลีผมกินอย่างดีนะครับเด้อ นี่ขาดบ่ได้นะครับ เอามาไว้ในตู้เย็นนะครับนี่ยอดของเขาถ้าเขาขึ้นร้านก็ได้เพราะว่ามันคล้ายๆแตงกวานะครับเด้อพวกเคี้ยพวกหยังของเขามันมันสิไปน้ำนะครับนี่ ตัวนี้นะครับ นี่ นี่คือ พี่น้องถามหาไหนบ่ได้นะครับบ่ได้เพราะว่ามันนี่แหละ เอามาไว้ถ้าปลูกนะครับผมรอบก้อนกับตกหินนรกนะครับตอนที่ผมปลูกกับไอ้ บักทั่วพุ่มนะครับอยู่แปลงมันสำปะหลังแปลงตะเวนตก สวนเกษตรผมนะครับ นะครับได้อยู่แต่ได้พอหลายนะครับมันบ่ได้พอที่แจกจ่ายให้พี่น้องเฮานะครับเด้อ นี่ตัวนี้ แต่ว่ารอบนี้คงสิได้อยู่ดอกเบิ่งแล้วนี่ครับ อันนี้บ่แม่น ผมปลูกนะครับพี่สาวปลูกนะครับอนุรักษ์ไว้นะครับเด้อนี่ นี่ครับถ้าผู้ใดอยากได้พันธุ์ก็จังรอ รออีกเป็นเดือนเติบนะพี่น้องเป็นเดือนกว่าพุ่นละ นี่ถ้าผู้ใดอยากได้นะครับ นี่แถววังน้ำเขียวแถวภาคเหนือนะครับเหมาะมากนะครับอากาศดีๆจักหน่อยหรือว่าภาคอีสานเขาก็เหมาะคือกันนะครับขึ้นอยู่กับพี่น้องเขาดูแลดอกพี่น้องทั้งนี้ทั้งนั้นก็ได้ นี่ งามแฮง นี่นะครับ มีหลายร่องคือกันนะครับผมได้เป็นโอ้เป็นร้อยๆต้นนะครับตัวนี้ นี่เห็นบ่มันแตกอย่างดีนะครับ จับดอกแล้วจับหน่วยแล้ว นี่นะครับ ถ่ายเบิ่ง ถ่ายให้ดูนะครับชาแมเกาหลี ผลไม้ต่างประเทศนะครับที่นำมาปลูกเมืองไทย ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วก็ให้ผลผลิตได้ นะครับเทียบเท่ากับเกาหลีเหมือนกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับการดูแลรักษาของเขาอีกเทียหนึ่งนะครับเด้อบ่แม่นว่าหยังเด้ ว่าปลูกแล้วเอาคือบ่คือของนั่นของนี่นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับการดูแลของเขากันปลูกบ่ยากครับปลูกคือจั่งบักแตงกวาปลูกคือบักถั่วไปเลยนะครับ ส่วนปุ๋ยหรือว่าฮอร์โมนนั่นเขาก็ฉีดตามใจชอบนะครับมักอันใดนะครับสไตล์ใดก็แล้วแต่นะครับน้ำมุงน้ำมัก หรือว่าปุ๋ยจาก ตลาดก็ได้ได้เบิดนะครับผม จับดอกจับหน่วยจับยอดนะครับเด้อ ตัวนี้นะครับ <coughs> นี่ครับพี่น้อง มันงามนะครับมันงามอีหลี ตอนนั้นเขามันงามแฮงเดี๋ยวสิให้เบิ่งใกล้ๆนะครับเด้อ กำลังจับยอดจับดอกนะครับนี่ นี่ ละอีกจัก เดือนสองเดือนพี่น้องเขาจังสิมีหน่วยมีใน <laughs> เขาก็ปลูกกับพันธุ์ก่อนนะครับ ตัวนี้ จับหน่วยแล้ว มีหลายร่องอยู่ครับก็จะได้ในหลายเติบอยู่ แล้วก็จะได้กินได้ขายหลายอยู่ ดอกของเขาดกอีหลีนะพี่น้องเด้อ แต่ว่ามันก็ที่มีแข็งแรงเนี่ยบ่แข็งแรงเนี่ย ดอกตัวผู้ตัวเมียนะครับ ผสมกันไป นี่ เดี๋ยวดอกของเขา ปลูกง่ายๆครับพี่น้องเด้อนี่แหละ เน็บเอาเน็บเอาหลุมละสองในนะครับนี่ หลุมละสองในเท่านั้นนะครับ หลุมละสองเมล็ดเท่านั้นนะครับหรือผู้ใดอยากใส่สามก็ได้นะครับสุดแล้วแต่พี่น้องเขานี่ ปลูกง่ายๆนะครับ คลิปนี้ดูชาแมนะครับคลิปนี้ พี่น้อง เริ่มติดสวยนะจักน้อยแล้วนะครับ นะ เป็นความงามของเขาครับ เอ้ยงามคักงามเนี่ย นะพี่น้อง เต็มเลยนะครับดินมันซุ่มนะครับมันก็เลย รากของเขาย่างลึกมันก็กินอาหารได้ดีนะครับมันก็งามนะครับเลย ตัวนี้นะครับ ใหญ่ๆเลยนะครับงามๆเลย ตัวนี้ เกียร์มันก็ยังบ่สุดนะครับเด้อมันกำลังไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกรอบหนึ่งนะครับเด้อ นี่นะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งทางนี้นะครับ เกิดดีนะครับ พี่งามครับพี่น้อง นี่มันนี่ยังไปไกลครับเกียร์ แตกพุ่มใหญ่ดีอยู่พี่น้อง กำลังขึ้นนี่ก็มีนะครับตัวนี้ อันนี้ก็สอง อันนี้สามในนะครับ รู้สึกว่ามันโอ้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งเงาของเขาครับ ซ้ำนิ้วก้อยเฮาเลยนะครับนี่ นี่ เขี้ยวของเขางามงามหลาย เป็นไงพี่น้องตาสวรรค์ปะ บ่มีระบบน้ำนะครับนี่ตัวนี้ ระบบน้ำไม่มีนะครับ ทุกอย่างธรรมชาติล้วนๆนะครับ ตัวนี้อาศัยฝนจาก ฤดูกาลที่ผ่านมาแหละครับนี่ตัวนี้ ชาแมว แหมไปละหมวกครับ ลมแห้งนะครับ หน้าหนาว เดี๋ยวให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับเด้อ นะครับ ปลูกเก็บเมล็ดพันธุ์เฮานะครับ เพราะว่าถ้าเฮาบ่เก็บไว้มันก็สินะครับบ่มีปลูกอีก ต้องไปสั่งจากต่างประเทศอีกครับ เพราะว่าตอนนั้นผมก็นำติดตัวผมมานะครับเด้อ นำติดตัวผมมา แล้วก็เอามาปลูก เพราะว่าเฮาเป็นคนมักการเกษตรนะครับผม เฮาก็ต้องพ้อในหยังที่ว่าเฮามักกิน เฮาก็เอามาปลูก รู้สึกว่ามันแปลก แล้วก็เอามาลองปลูกในเมืองไทยนะครับ ก็ได้อย่างภาพที่เห็นนะพี่น้องเด้อ จากเมล็ดพันธุ์ที่เฮานำมานะครับ แค่ซองเดียวเท่านั้นนะครับ มีแต่พุ่มใหญ่ๆพี่น้องเบิ่ง เป็นพุ่มเป็นพุ่ม พุ่มใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ ร่องใหญ่เติบเด้อพี่น้องเด้อ พื้นที่หลาย <laughs> จั่งซี้ล่ะครับ ปลูกร่องกว้างแหน่จักหน่อย มีฮอดแตงโมเด้อพี่น้องเด้อ สิพาเบิ่งมื้อหลัง แตงโม แตงโมลูกอ่อนกับแตงโมกินลูกหวานนะครับ อันนี้เบิ่งสองอย่างก่อนนะครับ ชาแมเรานะครับ พี่น้อง กะนะครับ ปลูกทิ้งๆไว้ก็ได้พี่น้องในสวนนะครับ ไม่มีหลายๆอย่างนะครับเด้อ หลายๆอย่างทั้งพืชนะครับ อายุสั้นพืชอายุยาวนะครับ ไม้ยืนต้นครับ เลี้ยงปูเลี้ยงปลาไปนะครับ ถ้าผู้ใดพอมีเวลานะครับ เลี้ยงปลาก็บ่ใช้เวลาดอกพี่น้อง เฮาก็เอามันไปปล่อยแล้วเฮาก็โยนทิ้งๆอาหารให้มันนะครับ หรือว่าใส่พวกเศษพืชเศษอาหารที่เฮาอยู่ในสวนเฮาน่ะโยนทิ้งให้มันกินครับ เขาก็ใหญ่ตามอายุของเขาเลยพี่น้อง สำหรับการเฮ็ดเกษตรนะครับ อันนี้ก็เป็นพืชอายุสั้นนะครับ ที่ปลูกไว้นะครับเด้อ พืชอายุสั้นหรือพืชเงินเร็วนะครับ ได้เงินเร็วนะครับ แต่ว่าพืชเลยอายุไอ้ระยะยาวกับพวกพุ่นละ บักม่วง ไผ่นู่นนี่นั่นไปนะครับ หลายอย่าง ผักบงผักหวานเฮานั่นล่ะ ปลูกให้มันมีหลายอย่างเข้าไว้นะครับ ไม้ยืนต้นก็มีหลายนะครับเด้อ ของผมเป็นพันๆต้นนะครับ ในสวนเฮาละ แล้วก็มื้อนี้มาอัปเดตบักชาแมเฮานะครับ ให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ เพื่อนะครับ พี่น้องเฮาสนใจหรือว่าอยากทดลองปลูกอะนะครับ ต้องรอจักหน่อยนะครับเด้อ รอเมล็ดพันธุ์เฮาโดนเติบครับ เป็นเดือนสองเดือนนะครับ มีหยังนะครับ พาเที่ยวเบิ่งสวนเกษตรในสวน paitoon เฮานี่แหละ โดยส่วนรวมหรือว่าส่วนมากเลยนะครับ โอเคพี่น้อง สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวที่เอาไว้ส่ำนี้ สวัสดีครับ